ออย่าไปอังอย่าไปอังกันทางบุญเด้อ
เออยับเข้ามามุมทั้งนี้ฟังทั้งพี่ก็ว่างได้ลูกทั้งพี่ก็ยังว่างนะลำโพงฟังพี่ก็ยังว่างอยู่ครับพี่น้อง
อยู่หน้าบูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบก็ยังว่างอยู่นะคะพ่อ
บูธเอ็มร้อยห้าสิบก็ยังว่างเลยครับ
คุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จ้านะเสือเหลืองๆนั่นเด้อจ้าเด้อ
แม่งอ่ะ
บูธเอ็มร้อย
ผู้บ่าว
อ๋อบูธเอ็มร้อยครับผมอ่าคันพี่น้องเต็มแล้วบูธเอ็มร้อยลื้อให้ก็ได้ เข้ามาหลายๆครับผมเข้ามาเลยครับผมมาแล้วก็อย่าลืมแวะที่บูธของเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับมื้อนี้เดินทางควบคู่กันมาหาพี่หาน้องครับ
มาแม่พ่อยุทธ
กระตื่น
เอาก็ตื่น
เอา
อ่ะทักทายพี่น้องนะครับ ทางอำเภอภูสิงห์นะครับ
ใช่
จังหวัด
สี
สีเกตค่ะ
ศรีสะเกษมีจักอำเภอเอาขันมาเจ้าของเป็นคนจังหวัดศรีเกษเอา
จากอำเภอละแม่
ฮะ
อันแม่พ่อแม่เด้หนูถามมา
เออ
จังหวัดศรี
ศรีสะเกษมันมีจากอำเภอจ้า
I am มือตึ๊บ
สองสอง
ยี่สิบสอง
สองสองงวดเนี่ย
อาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกเด้อครับตอนนี้ครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับทั้งทางนี้ก็ยังว่างครับผมมุมข้างๆนี้ยังว่างอยู่ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ครับผมที่อยากถ่ายรูปรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องลองเพลงก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้น้องอยู่กับ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับอีกหนึ่งศิลปินครับ
อ่ะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทีมงานผู้จัดนะครับ
เชิญครับ
อันนี้ผมจะอ่านตามที่เขียนมานะครับ เอาอุ้งอิงอ่านละเพราะอ่านไม่ออก
อยากจะอ่านบ่ออก
เพื่อนเขียนงามผดเอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับ น้องนันทยาบุตรเคียนนะครับ เก็บกระเป๋าได้นะครับ เก็บกระเป๋าได้ บอกว่าแล้วก็เขียนต่อมาบอกว่าของนางสาวนพมาศวงศาเนานะครับให้ไปรับอยู่ที่ด้านข้างนะครับ
อืม อืม
อยู่ที่ประตูทางเข้านะครับถ้าเจ้าของนะครับ น่าจะเป็นของคุณนพมาศนะครับ ที่หายนะครับ น้องนันทยาเป็นคนเก็บได้แม่นบ่ลูก
อ่าคุณนพมาศอยู่ไหมอ่ามาติดต่อกับน้องด้วย
จ้า
เออเอาไปที่ประตูทางเข้านะครับขอบคุณ
เอ
พี่น้องคือมาตะเวนแต่มือนี้เอา
ผมมาจากไหนเนาะเพิ่นมาถ่ายพี่น้องเพิ่นเนาะ
บ่หลาย
หักอายสฟ้าแดนสินหาบอกน้องให้ ฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเฮ็ดบ่ลงสเปคน้องคักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตั้งใจปลงเมื่อมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องคักที่ได้หัวจากในนามเลอชอบคิดฮอดตลอดแต่ฮักเฮาเป็นไป บ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายน้องขอโทษอายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเฮาเจอกันซาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เฮายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้วเออ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาเจอกันซาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เฮายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายฮักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้วเออ
อยากเบิ่งตัวจริงมันนี่ล่ะ เก่านั่นล่ะเนาะ เออมันบ่แต่งเขาบ่แต่งดอกเขาย่านเรื่องกัน เขาปล่อยธรรมชาติคือกันเนาะ คนคือกันน่ะมันสิงามมันได้สู คนงามก็มันก็มีอยู่แต่เฮามันหลอกบ่เป็นคือเขาเนาะเออ นั่น กูว่าอันนั้น อัน อันอีหมอนหญิงกับอันอีหยังก็กูว่าอีอุงหญิงกับพ่อพ่อกัน ยานมันนั่น ว่าเขาบ่เคยมาบ้านเฮาเนาะ บ่มีคนเรียนอยู่ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มันเป็นคนศรีสะเกษของเฮาเนาะ
เดี๋ยวก่อนเด้อจ้าแม่
พึ่งสีซ้อมมือนี้มือแรกนะครับเราไปงานทุกวันนะครับไม่มีเวลาที่จะหยุดพักซ้อมเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสเอาช่วง เช็คเศร้าช่วงแมวลาผ้าเพื่อน
ย่ำมือแรงจะมาพอกัน
แม่นยามมือแรกจะมาพอกันเพราะฉะนั้นพี่น้องไปบ้านไหนกันเล่นแต่ เดี๋ยว
ยังแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
แต่
เออรับให้ได้ไหมเนาะ
แต่ผู้ร้องก็ได้แต่ผู้ร้องก็ได้เปิดโทรศัพท์เนาะ
ฮักอายสฟ้าฮักแบบที่หน้าบอกน้องให้หยุดฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเหตุบ่ลงสเปกน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตัดใจปลงยังมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องฮักที่ได้หัวจากในนามเพลอชอบที่ทอดตลอดแต่ฮักเฮาเป็นไป บ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายต้องขอโทษอายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอก็คิดแค่ลาโชคดีเด้อที่รักจ้าเฮาจากกันซา เกินไป และจังไว้มีโอกาสคุณละเด้อจังมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไอ้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องคืนชาตินี้เฮายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเฮาจากกันซาเกินไป แต่ยังไม่มีโอกาสคุณหลายเด้อจะมาพอกันไหมหักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไอ้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องฝืนจากนี้หอยยืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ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 
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official แหน่เด้อค่ะพี่น้องฝากอีกจักช่องหนึ่งแห
เดี๋ยวจังเปลี่ยนตอนไปกทมก็ได้ค่ะ
อีหล่าคือ
น่ขอบคุณพี่น้อง
เออ
บ่แต่งโตย้านคนหลง
หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จังเสกไปไม่ก็ได้